พลค่ะ วันนี้เงียบหน่อยลุงพลไม่อยู่ มีแม่แม่แม่ทานข้าวกัน แม่ขายดีไหมวันนี้
ขายดีจ้า
ขายดีใช่ไหมคะ ทานข้าวกันกับอะไรคะแม่กระบก
กินปลาเผากินตำมะ
ส้มตำค่ะ
ลวกผักจ้า
จะแซ่บดีเด้อตำบักหุ่งเนี่ยป่นปลา
ปลา
นึ่งปลาส้มตำแต่เหลือแต่ลายถ้วยแล้วล่ะ เหลือแต่ลายถ้วย กำลังกำลังจ้ะ ไปดูปู่ย่ากันนะคะ มาขอโชคให้ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนรวยๆ เฮงๆ นี่ ร้านขายผ้า ร้านขายผ้าเจ๊น้อยนะคะ อุดหนุนได้ นี่เบอร์โทรเจ๊น้อยนี่ สวยๆทั้งนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ผ้าสวยๆอยากได้โทรหานะคะตามเบอร์ที่ให้นะ
พี่พิมพ์นะพี่พิมพ์ใส่จะสวยมาก
สวย ตัวเท่าไหร่คะนี่
สองร้อยห้าสิบเอง
เหรอโอ้สวยสวยสวย
เขาขายสองร้อยเก้าเก้า
สวยมากเลย
ขายกันเองสองร้อยห้าสิบ พี่พิมพ์หนึ่งใส่ง่ายเราค่อยคนมักนุ่ง
หนูจะใส่อยู่ วันนี้ไม่ได้กดเบอร์มาไปซื้อลอตเตอรี่หมดแล้ว
ไม่เป็นไร
แดดมาก
เหนื่อยจังขายของได้วันละสองหมื่น
<laughs> นี่แม่แม่มีตัวโชคไหมวันนี้นะ เอฟ ซี ถาม
แม่มีตัวโชคแล้ว
อ่ามีโชคไหม
ซื้อไปแล้ว สามสี่
สามสี่
เจ็ดสามสี่แม่เห็นในขอน
นะคะ
น่าจะ
ตีคล้องนำโชคเลยค่ะแรงๆเฮงๆค่ะ
ลองลองพี่พิมพ์เบิ่งด้วยกันหน่อยวันนี้
จ้าสวัสดีค่ะ
พี่พิมพ์มาดูเลยว่าเห็นเหมือนแม่ไหม
ตัวไหน ตัวไหนคะ
มารู้เรียกเบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาหาปู่ มีโชคมีโชคนี่ค่ะ เอฟ ซี มาขอโชคนะคะ เห็นไหมคะตุ้งตุ้งตุ้ง เอฟ ซี มาขอโชคให้เฮงๆนะคะ ที่บ้านปู่ วันนี้จะต้องเฮงเฮงรวยรวยแน่ๆบอกไปแล้วนะคะว่าหวยตัวไหน
พี่พิมพ์บอกไว้แล้วผู้มาทีหลังไม่รู้เลย
เออมาทีหลังไม่รู้เลยหูส่องอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่งตัวสวย
เดี๋ยวบอก มันจะออกไม่ได้อย่างนี้ แดดค่ะแดดค่ะวันนี้ลุงพลไม่อยู่ลุงพลไม่อยู่
ลุงพลจะมาไหมตอนเย็นนะ
มาพรุ่งนี้ค่ะ
มาดูเลขนี่ มาดูเลข
มาดู
ขอนเอาพี่นายเปิดดู
นี่มาดูหวยกับ
กดกดกด
กดตรงไหน
นี่นี่เห็นไหมนี่ นี่คนคนที่อยู่ข้างหลังอ่ะที่เขาบอกเห็นคนนุ่งกระโจมขาวเต็มที่เขาส่งมาให้แม่น่ะ จากข้างหลังเนี่ย
ตายิ่งไม่ดีพี่พิมพ์ไหนอ่ะ
อ๋อ พิมพ์ไหนฝันอย่างนี้ จะรู้เล่าความฝันให้ฟังนะ ฝันว่าเมื่อคืนวานนี้น่ะ ฝันว่าลูกแก้วไปตกใส่หลังคาบ้าน ไปตกใส่หลังคาบ้านหลายสีหลายสีหลายหลายสีปัทีนี้เจ้าของนะคิดว่าโอ๊ยลูกแก้วปลอมๆเอามาทำไมไม่อยากได้ทำไมไม่เอาเพชรเอาทองตกลงมา ทีนี้น่ะมองลงไปก็เลยเห็นคนแก่ผู้ชายมาขายกบให้ แต่ตัวเองน่ะไม่กินกบ ไม่กินกบโอ้ไม่กินกบไม่อยากได้ ก็เลยถามว่าตากบนะเท่าไหร่สามสิบแปดบาท เอ้ยสามสิบแปดบาทหนูไม่กินกบนี่คิดว่าเออกูจะเอาไปปล่อย คิดในเราเอาไปปล่อยก็ได้อะไรประมาณนั้น พอนั่นมา ก็เลยบอกว่าตาหนูหนูมีสี่สิบบาทเอาไปไม่ต้องทอนไหมอยากเอาแค่สามสิบแปดบาท ความฝันความฝันนั่นแหละ บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้า
ได้นะเห็นค่อยเอาสีนั้นเอาสีไม่เอามาอะไรน้อยนะ
เลขอะไรอะเนี่ย
มองไม่เห็นแล้ว
สิบสี่
สิบสี่ค่ะสิบสี่ นี่ค่ะคาถา ของเจ้าแม่โสระพีนะคะ มีคนถามว่าคาถาเจ้าแม่โสระพีตัวไหนแคปไว้นะคะ นี่คาถาของปู่นะคะ แคปไว้นะคะ ถ้าใครอยากจะได้นะคะ วันนี้ลุงพลไม่อยู่พรุ่งนี้ลุงพลมาค่ะ วิวทิวทัศน์สวยมากเลย
ลุงพลไปไหนคะ
ไปเพชรบุรีค่ะ ไป
ลุงพลไม่อยู่แล้วก็มาตั้งใจมาขอ
จ้ะ
มา มาขอโชค
วันนี้แดดนะคะ แดดแต่เช้าเลย เห็นไหมคะแดด ยินเสียงฆ้องเสียงกลองนะคะ
บาดีมันจะมีแต่ขันหาได้ไหม
เสื้อผ้าสวยๆ
แต่อันนี้ก็จะบุญเจ็บเลย
เนี่ย เสื้อผ้าบ้านยายก็สวยเสื้อผ้าเยอะ ลุงพลไม่อยู่ มีกล้วยด้วย นี่มีโชคด้วยใครอยากได้โชคตัวไหนนี่โทรมาเลยนะคะตอนนี้
ก้นแผงแล้วครับ
นี่ค่ะ มีโชคด้วย นี่ชอบตัวนี้ ใบเท่าไหร่คะนี่
ร้อยครับผม
นี่ใบหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเอาตังค์ให้นะคะ เดี๋ยวเดินไปเอาตังค์ให้ใบหนึ่งเนี่ยเห็นแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ มีคนไม่อยู่ค่ะ เจ้าของร้านกกอกแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้เอาโชคมาให้แล้วนะคะ ทุกคนเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ